บัวนลินทิพย์น่ารักและสดใส ขวัญใจชาวเน็ต
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาไปส่องโปรไฟล์กับบัวนลินทิพย์ค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นคนน่ารักสดใสขวัญใจชาวเน็ตในยุคนี้ บัวนลินทิพย์สกุลอ่องอำไพมีชื่อเดิมว่าวันสิริค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2533 บัวเนี่ยเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวด Miss Teen Thailand ปี 2006 ค่ะ โดยในการประกวดครั้งนั้นนะคะ เข้าไปถึงรอบ 45 คนสุดท้าย และด้วยบุคลิกที่น่ารักสดใสของบัวทำให้ไปเตะตามโมเดลลิ่งค่ะ จนมีโอกาสได้แสดงละครเรื่องแรกกับเรื่องลูกระนาด จากนั้นก็ได้มีผลงานไปแสดงมิวสิกวิดีโอหลายตัว จนเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่ MV อีกหนึ่งคนเลยทีเดียวค่ะ หลังจากแสดงมิวสิกวิดีโอไปเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับสังกัดช่อง 3 บัวนลินทิพย์จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมจากโรงเรียนศรีบุญญานนท์ปริญญาตรีจากคณะวิทยาการจัดการสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ปัจจุบันนี้นะคะไม่ได้ห่างหายจากหน้าจอค่ะ มีผลงานให้เราได้รับชมกันอยู่ตลอด เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่อายุเนี่ยไม่น้อยแล้ว แต่น่ารักสดใสมากๆค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือโปรไฟล์ของบัวนลินทิพย์สกุลอ่องอำไพค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset